ครับ สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับช่อง Mrfuseop เหมือนเดิมนะครับนะ วันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม LINE RANGERS เหมือนเดิมนะครับนะ อ่ะ วันนี้นะครับ ตามนั้นเลยนะครับนะ ก่อนที่โคโลโบจะมาเนี่ย ได้ข่าวว่าชาแมนคิงนะครับ อาจ เอ่อ น่าจะใช่ น่า น่าจะเป็นชาแมนคิงเลยแหละนะครับนะ เพราะว่า เอ่อ ในเรื่องของมันหลุดออกมานะครับ ใน อาจ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเสียงมั้งนะ เออ เสียง เสียงเอฟเฟกต์อะไรต่างๆของ skill นะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันนะครับว่าตัวธาตุไฟเนี่ยโคโลโบที่มันแบบมันมาเนี่ยเมื่อก่อนนะครับ เนี่ยมีตัวอะไรบ้างนะ เอาเราจะเน้นไปทางแบบโคโลโบแล้วกันนะครับนะ อ่า เราจะแบบเก่าสุดเลยแล้วกันนะครับนะ ไม่ใช่เก่าสุดเดี๋ยวเราเรียงแบบตามอันนี้นะครับนะ อ่ะ อันแรกนะครับก็น่าจะเป็นเอ่อคาโอรุนะครับ จากอีวาเคเลียนนะ ก็ค่าพลังตามนี้นะครับ ก็น่าจะประมาณ สองพันสิบห้า สองพันสิบหก นะครับ ประมาณนั้นแหละนะครับนะ ก็เป็นตัวน่าจะเป็นตัวสุ่มแหละนะ หรือเปล่านะครับ แต่ว่าก็ถ้าเอาตามเมื่อก่อนเนี่ยก็น่าจะใช้ได้อยู่นะครับ น่าจะ น่าจะใช้ได้นะ น่าจะใช้ได้ อ่ะ อาซึกะก็ ก็ไม่รู้สิครับ เออ เพราะสมัยนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อ่ะ ต่อมานะครับก็น่าจะเป็น เอ่อ โคโลโบของ Street Fighter ใช่ไหม ริว อ่า ใช่อยู่ด้วยนะครับ damage ก็ประมาณนี้นะครับ โอ้ ถือว่า ถือว่าเป็นตัวที่ถามว่าดีไหมก็ ก็ดีนะครับ ถ้า skill เนี้ยมันทะลุอมตะนะครับนะ มันจะดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวนี้คือธาตุไม้กับธาตุน้ำเนี่ยมันโหดมากๆนะครับ แต่ละตัวนะ ธาตุไม้กับธาตุน้ำเนี่ย โดยเฉพาะธาตุไม้เนี่ยโหดจัดเลยนะครับ คือแบบธาตุไฟนี่คือแบบโอ้ นานๆทีจะมานะ เออ นะครับนะ อันนี้ก็โชริวเคนนะครับ อาโดเคนนะ เออ มันต่าง มันต่างจากอาโดเคนยังไง หรือเราพูดผิดอะไรอย่างนี้นะครับนะ ต่อไปก็จะเป็น เอ่อ น่าจะเป็น เอ่อ จากทนายนะครับ ฟินิกซ์นะครับ จากทนายจาก เอ่อ เกมอะไรสักอย่างนะครับ พระเอกชื่อฟินิกซ์นะครับนะ คู่แข่งฟ้าลิขิต เอ็ดเวิร์ด ใช่ไหม อ่านว่า เอ็ดวาร์ด เอ็ดเวิร์ด อะไรสักอย่างครับนะ เอ่อ ศัตรูกระเด็นนะครับ damage หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โจมตีลงพื้นที่ลดการตั้งต้านวีลดการกั้นทักษะ อืม ลดการต้านทักษะของศัตรู เออ นะ พูดผิดเฉย เพิ่มอัตราความแม่นยำนะครับ เพิ่มอัตราใช้ทักษะ เพิ่มความเร็วในการโจมตี เอ ที เค สามร้อยเปอร์เซ็นต์ คือ เอ่อ พลังโจมตีนะครับ แล้วทำไมถึงมันเป็นภาษาอังกฤษวะ เออ แปลกดีนะครับนะ อันนี้ก็จะเก่าๆนะครับ อ่ะ มาถึงตอนนี้นะครับ อันนี้มันตัวอะไรวะ โปรโตแมน หุ่นยนต์ผู้โดดเดี่ยวนะ เออ อันนี้ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ ไม่เคยเห็นเลยนะ เพิ่งมาเห็นใน LINE Rangers นี่แหละเป็นที่แรกนะครับนะ อ่าเป็นสายว่องไวนะ ก็เอ่อสิบสามวิประมาณนี้แหละนะครับ อ่ะ skill แรกเอ่อนี่จะน่าจะ buff กลุ่มนะครับโปรโตแมนชิลนะครับเอ่อโลโปรโตแมนโปรโตแมนโปรโลโปรโตแมนโปรโตแมนอืมโอ้โหกูแม่งภาษาไทย โมซั่วนะเออ อัตราความแม่นยำนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มแรงโจมตี สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือ damage ทักษะที่เข้ามา หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น damage ทางร่างกายโอ้มัน ถามว่ามันดีไหมมันมันก็ดีอยู่นะ นิดนึงนะครับอืมนิดนึงนะ แต่ว่า เนี่ย skill นี้คือดีมากกว่านะครับสร้างความเสียหาย สี่พันเปอร์เซ็นต์ ชะงักนะครับยกเลิกคำสั่งอมตะยกเลิกผลลัพธ์บัฟศัตรูคือตัวเนี้ย โคตรแรงนะครับ โคตรแรงเพราะว่าดูนะครับ damage สี่พันเปอร์เซ็นต์ นะครับชะงักติดนะครับและทะลุอมตะนะครับนะ เป็นสายว่องไวด้วย ระยะยืนสองร้อยห้าสิบยืนใกล้ไปหน่อยไม่ใกล้หน่อยใกล้ใกล้อยู่นะครับคือแต่ไม่ได้ชิดอะไรขนาดนั้น ตัวนี้ก็เพิ่มพลังป้องกันกายนะครับแล้วก็สร้างความเสียหายก็เฉยๆนั่นแหละนะครับ ต่อมาจะเป็นของเอ่อซูเปอร์ไซย่า นะครับเซนเซย่า อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันนะครับนะเออ อ่ะโอเคนะครับอันนี้เป็นสายว่องไวนะก็จะเป็นเอ่อซาจิทาเรียสเซย่านะครับ ปกติก็เรียกเซนเซย่าเออไม่ไม่รู้ชื่อตัวละครนะเออเคยเห็นมันผ่านนะครับไม่ได้อะไรขนาดนั้น สร้างความเสียหาย สองพันสี่ร้อย เอ้ย สองพันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกแล้วนะครับยกเลิกทักษะอมตะนี้ก็โอ้โหดีนะครับ ต่อต้านการอัญเชิญจากศัตรูนะครับเพิ่มความเร็วสร้างบาลานซ์ในพื้นที่สองวิโอถือว่า เป็นตัวที่ดีนะแต่ถ้าเทียบสมัยนี้ก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างมัน โอ้โห คือเป็นสายว่องไวที่แบบยืนยืนชิดมากนะ ด้วยความที่มันจะแบบเป็นเซย่าอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคตัวนี้นะครับนะสร้างความเสียหายโอ้ทะลุมาตาด้วย นะครับเพิ่มอัตราหลบทักษะเพิ่มอัตราความแม่นยำทักษะโอ้เจ๋งเจ๋งนะครับดูแลยืนหน่อยโอ้โห แร่สองพันเจ็ดจี เยอะมาก เยอะไปไหนวะทำไมแร่มันเยอะขนาดนั้นนะ ระยะโจมตีหนึ่งร้อยโอ้ทำไมมันยืนชิดกันตลอดเลยนะ โอเคต่อมาก็จะเป็นอ่าอีวาเออทำไมมันกลับมาอีวาป่ะ อันนี้ก็น่าจะตัวสุ่มเหมือนกันนะครับโคนี่ศูนย์แมนศูนย์แมนเลยโคนี่ศูนย์สองแกมมารุ่นปรับปรุงนะครับ อ่าสร้างความเสียหายเอ่อทำไมตัวมันกลายเลย ยกเลิกทักษะอมตะขึ้นยาเรนเจอร์สูไปแนวหลังลดความโอ้ก็คือแบบ เอ่อเหมือนเหมือนเอลิสนะครับที่จะฟันดาบนะครับแล้วก็ขึ้นย้ายศัตรูไปแนวหลังนะอันนี้ก็ต่อต้านไฟนรกเฉยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบตัวตาม stage จุตินะเทวทูตนะครับ หอกลำแสงนะครับโอ้สร้างความเสียหายพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นการโจมตีปกติเป็นการโจมตีพื้นที่โอ้ก็เฉยๆนะครับก็เป็นตัวตัวจุติเนาะ โอเคคราวนี้มาในเรื่องของเอ่อชื่ออะไรนะ ไอเขี้ยวเงินไม่ใช่อินุยชะใช่นะครับอินุยชะ ยกเลิกภาวะนมัสได้ ยกเลิกภาวะอมตะนะครับ แล้วก็ชะงักนะ แล้วก็ศัตรูรวมกันก็น่าจะแบบรวบศัตรูมาไว้ที่เดียวแล้วก็ชะงักด้วยครับ ก็ถือว่าดีอยู่นะครับ อันนี้ก็ buff นะครับ โอ้แบบตัวนี้แบบเอาไว้ป้องกันดาวินชีเลยนะ เออ แต่ว่าตัวมันจะหายากหน่อยนะครับ ปกติคนก็จะ เน้นเอ่อไปใช้ หมอดูใช่ไหมหมอหมอดูกับเอ่อโคนี่โคนี่กล่องไม้น่าน่าน่าจะมี buff ที่เอ่อป้องกันการอัญเชิญอยู่นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอเคตัวนี้ก็ขี้เคียว ผู้มีพลังวิญญาณแกร่งกล้า ธนูของขี้เคียวนะครับเออไม่ทะลุอมตะ อืมเฉยๆนะครับ ให้เป็นตัวแบบไก่กาเปาป่อง โอเคคราวนี้เรามาดูอาคุมะใช่ไหม โกคิเอาแล้วตัวไหนอาคุมะวะ อ๋อไม่ใช่ตัวเดียวกันวะ อืมแปลกๆดีนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูนะครับอ่ะเป็นไหวพริบนะ skill แรกนะ สี่พันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แรงจัด โคตรแรงนะครับ skill นี้โคตรแรงนะ ห้ามใช้ทักษะด้วยโอ้โหท่านทะลุมาตานี่คือแบบขี้แตกนะ สร้างความเสียหายสี่โอ้ย สี่พันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ชิด โคตรโหดนะครับ คือตัวนี้ทำ damage โหดมาก สี่พันหนึ่งร้อย สี่พันห้าร้อย แต่ไม่ทะลุมาตะนะ ระยะยืนหน่อยดิ ระยะยืนถือว่าอยู่ในกลางๆนะโอ้แต่ว่า ตัวที่โหดมากอ่ะเออโหดจริงนะคือเรื่อง damage โหดมาก อ่ะริวร่างแมนร่างแมนร่างมารนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นริวแบบริวแบบปกติเมื่อกี้นะครับเออก็ริวริวฮาโดเคนนะเออคาเมฮาเมฮาไม่ใช่ มาร์ไรเดอร์อ่ะนี่มาถึงมาร์ไรเดอร์ไอ้มดแดงนะครับมาร์ไรเดอร์หมายเลขหนึ่งนะ เอ่อสะท้อนนะครับแต่ก็เพิ่มความเร็วเพิ่มพลังชีวิตนะ โอ้ไม่ทะลุอมตะนะครับอืมก็เฉยๆนะครับ ตัวนี้นะครับ มาร์ไรเดอร์คูกะนะครับ ยกเลิกเพราะมันจะได้เย้เย้ทำความเสียหาย สามพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค ครับเฉยๆอ่านัคเคิลนะครับอันนี้มาเรื่องโซนิกละ อ่า สี่พันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ แรงนะครับแรงมากนะคือตัวก่อนเนี่ยทำไมไม่รู้นะมันแรงมากเลยแต่มันไม่ทะลุมาตะเออ นะครับ สร้างความเสียหายของพลังโจมตีในพื้นที่เออปึ๊บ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 ไม่ทะลุมาตะนะครับ โอเคนี้มาดูด็อกเตอร์เอ็กแมนนะครับ อ่า สองพันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคตัวไก่กาปลากระป๋องโลซ่าเลยครับ อ่าต่อมานี่เราจะมาดูคิริวนะครับเออเกมอันนี้มาจากเกมนะเกมชื่ออะไรไม่รู้นะ อ่าตัวนี้นะครับ ยกเลิกทักษะอมตะสร้างเดียมาให้สร้างเดียมัด สร้าง damage สามพันเปอร์เซ็นต์ โจมตีทำให้ ศัตรูกระเด็นถอยหลังอืม นะครับเป็นตัวนี้เป็นตัวยังไง เอาตามเอาตามจริงนะ เป็นตัวที่ผมคิดว่าโหดมากนะครับ หนึ่งเนี่ยคือมันเอ่อเดินเร็วนะครับ ดูนะครับ เดินเร็วมากนะครับ คือแบบเป็นตัวที่แบบเดินมาขวางหน้าก่อนคนอื่นอ่ะเออจริงๆนะครับ ตัวที่ดีนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวนี้ก็คงจะไปเน้นเป็นแบบตัวอื่นอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ผมคิดว่าถ้าผมมีเนี่ยผมยังอาจจะใช้อยู่นะครับ อ่ะต่อมานะครับหมาบ้าแห่งชิมาโนะมาจิมะนะครับ เพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่อ่ะโอเคเฉยๆนะมาสามพันแปดร้อยไม่ทะลุโอเคบายแล้วก่อน มังกรแห่งคันไซโกดะนะครับ เพิ่มพลังโจมตีเพิ่ม พลังเอ้ยเพิ่มความเร็วในการโจมตี อันนี้ สามพันไม่ทะลุโอเคบายบายลาก่อน ลีน่าผู้ปราบปีศาจเอ๊ะอันนี้มาจากเรื่องอะไรเนี่ยมันมันไม่น่าใช่ มันมันไม่น่าใช่เรื่องเดิมจากคิริวใช่ไหมเออ โอ้โห ชิด สี่พันสี่ร้อย เลย แรงนะครับแรงแรงมาก ต่อคอมเมนต์ยามโอเคตัวนี้ถือเป็นตัวที่ดีนะ ไหนดูระยะยืนหน่อยโอ้ระยะทำไมระยะยืนมันอยู่แบบกลางๆไม่ไกลเลยนะเออ ตัวนี้นะครับจินจินเปสวอโรฉายานินจาอิงะ โอ้ชื่อยาวจังวะ โอเค damage เฉยๆนะครับตัว ปากกระป๋องอะไรมานี่มั้ง โอเคเดี๋ยวเรามาอ่านี่น่าจะเป็นโคลาโบของเอ่อยัตเตอร์แมนใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะครับโดรอนโจอ่ะโอเคนี่นะครับเห็นบ่อยๆนะ โอเค skill นี้ถือว่าเฉยๆนะครับ อ่ะ skill นี้แรงมากนะครับแรงมากชะงักอีก สี่พันแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวที่แบบเดินเร็วเดินเร็วจัดรีบมาขวางจัดอ่ะเออว่ายง่ายนะครับ แบบหนึ่งนะครับ อ่ะมาต่อกันนะครับอันนี้ก็เป็นของอ่า เขาเรียกอะไร ไม่ใช่ไม่ใช่โปเกมอน อะไรวะเคโรโรเออมาจากเรื่องเคโรโรนะครับเกโรโรอ่าสิบตีเกโรโรนะครับเกโรโรนักรบมืออาชีพนะ อ่า skill เป็นทางครีนะครับ อ่าไปทางครีจริงๆด้วยนะครับ อ่าต่อมานะครับนัตซึมินัตซึมินี่ยังเคยเห็นคนใช้อยู่นะเคยเคยเห็นคนใช้อยู่นะครับ สะท้อนนะสะท้อนโอ้โหสะท้อนสอง skill เลยไป โอ้โหขึ้นย้ายตูไปแนวหลังสร้างความเสียหาย สามพันหกร้อย นะครับยกเลิกสามตะโอ้โหเชิงงะโอ้โหตัวที่ดีนะครับ ความเร็วในการโจมตีเร็วมากความเร็วการเคลื่อนที่เร็วนะครับระยะยืน โอ้ระยะโจมตีเออใกล้ใกล้ไปหน่อยนะ อันนี้มาถึงตัวที่แบบยังยังมีคนใช้อยู่นะเพราะมันดีนะครับยังดีอยู่มากๆนะครับ อ่ะซากุระนะครับอันนี้ก็น่าน่าจะจากเกมเหมือนกันนะน่าจะจากเกมเหมือนกันอาบาเรียในพื้นที่อมตะนะครับอัตราการหลบทักษะนะครับ อ่ะยกเลิกทักษะอมตะนะครับสร้างความเสียหาย สามพัน ทำให้ศัตรูกระเด็นนะครับอันนี้ ดีนะครับตัวนี้เป็นตัวที่ดีมากนะ นี่ครับด้วยความที่มันมี hyper ที่เป็นสร้างร่างโคลนอยู่นะไม่ ทำให้แบบเวลาเราเรียกออกมาเนี่ยมันจะออกมาสองตัวนะ และแถมตัวนี้มีปั๊มอมตะอีกนะครับ ระยะยืนอ่าสองร้อยสิบนี่อาจจะแบบเอ่อกลางๆจนไปถึงแบบใกล้ๆหน่อยนะครับ แต่ว่าอยู่ในระดับที่ กลางๆนะครับนะ เป็นตัวที่แบบไม่ได้ไกลอะไรนะครับ ก็แบบเก่งเจ๋งนะครับ เพราะว่าใช้ได้ใช้ดีเลยนะครับ เออแต่ถ้าสมัยนี้ก็เออไม่รู้เหมือนกันนะเออนะครับอ่ะตัวนี้ก็น่าจะอ่ะจากเรื่องเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เออพลังชีวิตนะ โอ้สี่ร้อยโอเคบ๊ายบายแล้วก่อน อันนี้ก็มาจากอ่าอะไรสักอย่างอ่ะเออผมผมเห็นตัวนี้ในไฟเอ้ยไม่ใช่ไฟฟอส จัมฟอสอ่ะเออตัวนี้มันแบบอัน ultimate มันยิงถังใช่ไหมครับ ulti อ่ะมันจะยิงถังให้ระเบิดอ่ะเออนั่นแหละเป็นตัวที่แบบหัว ulti แม่งเท่กว่าตัวอื่นเลยนะ อันนี้ก็จะมาจากอ่าเมเก่าเก่าแก่นะครับเออน่าจะนะครับ อ่าสร้างความเสียหายสองพันโอ้โหแย่จังเลยว่ะไม่ทะลุ เออเพิ่มความเร็วการโจมตีโอ้โหตัวนี้แบบอืมแย่อยู่นะเออแย่อยู่แย่อยู่ อ๋อนี่ไงเออมีล้างอมตะโอ้แถมเป็นตัวที่เออใช้ได้ใช้ได้นะครับแต่ดูระยะยืนหน่อย โอ้ระยะยืนไกลด้วยนะครับแต่ว่าถือว่าใช้ได้นะครับโอ้โหแล้วเพิ่มอัตราความแม่นยำทักษะอีกโอ้โหโดนรัวๆนะ เจ๋งเจ๋งเจ๋งตัวนี้เจ๋งนะครับ อ่าฟาลคอนอูมิโบสึโอ้โหชื่อแบบอ่านยากนะ สองพันเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าไม่ทะลุนะอันนี้ก็โหเฉยๆเลยนะครับบ๊ายบายแล้วก่อน อ่าตัวนี้นะครับเสน่ห์รันจวนใจไซกุนะครับสร้างความเสียหาย อ่า อ่ะตัวนี้นะครับผมบอกว่า เอ่อถ้าดูในเรื่อง skill เนี่ยมันอาจจะไม่ดีนะครับแต่ว่า ถ้าไปดูในเอ่อ stat วิ่งนะรู้สึกว่ามันจะดีมากนะครับผมดูมาจากเอ่อช่องของ ที เค Ranger นะผมเห็นว่าตัวนี้เนี่ยมันดีนะครับดีตรงที่อ่ะหนึ่งนะครับในในตอนที่เราไปวิ่งนะไหวพริบเนี่ยจะเป็นตัวที่ตีป้อมดีที่สุดนะครับ และแถมดูนะครับตัวนี้วิ่งเร็วด้วยนะครับก็จะแบบโอ้โหกูดกูดเลยนะเออก็จัดประเด็ดนะครับนะแต่ว่าแบบเอาไว้ใน ทางวิ่งอย่างเดียวนะเออ อ่ะตอนนี้มาถึงตัวที่แบบเกียนเกียร์แล้วเริ่มเกียร์หน่อยนะเอออันนี้ก็คิงนะครับก็เป็นตัวที่ใช้ได้ ย้ำว่าใช้ได้นะครับใช้ได้นะครับเอา skill ที่ดีของมันเนี่ยคือ skill Sunflower นะครับเออเซียติฟอนนะครับรูปแบบที่หนึ่งอะไรมานั่นเออไม่ใช่ไม่ใช่วีวี <laughs> อ่ายกเลิกทักษะอมตะนะครับห้ามศัตรูใช้ทักษะหกวิอ่าเชิญดอกไม้ยักษ์นะครับภูมิกันพายุทอร์นาโดนะครับแล้วก็มีฟื้นพลังนะครับเหมือนเบเลดัสนะใช่ไหมเออดัตดัตน่าจะมีฟื้นพลังนะครับ อ่ะตัวนี้เป็นตัวที่ดีนะครับแต่ว่า skill แรกเนี่ยมันไม่ทะลุนะเพราะฉะนั้นก็อาจต้องใช้ skill นี้ล้างก่อนครับแล้วถึงจะใช้ skill นี้ได้นะครับ Bumble Bee นะแบบปล่อยเออเขาเรียกว่าอะไร เอ่อหอกหอกแบบกลายเป็นผึ้งแบบต่อยต่อยต่อยฟันฟันฟันรัวๆนะเออ นะครับเป็นตัวที่ดีนะครับอยู่ในระดับอ่าถ้าเรียงจากระดับเนี่ยตาม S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  A B C นะครับ F ผมให้อยู่ในระดับที่เอ่อ A นะครับถือว่าใช้ได้นะ อ่ะซึบาสะนะครับ ผู้ถูกแมวล่อลวง ชิดโดนแมวล่อ อันนี้น่าจะมาจากเรื่องเอ่อบาเคโมโนกาตารินะ เอ้ยไม่ใช่ดิมาจากเรื่องโมโนกาตาริใช่ไหมเออบาเคโมโนกาตารินั่นมันเออชื่อเพลงหรือเปล่านะ อันนี้เพิ่มพลังนะครับโอเคโอ้โหไม่ดีไม่ดีนะครับเออ bye bye ลาก่อน เป็นไหวพริบแต่ว่าเอออาจจะไปเล่นใน stage วิ่งอะไรนี้ได้นะครับนะ อเบนิมารุนะครับ อ่าตัวนี้ก็เออขี้หมาเลยนะครับเออไม่ต้องอะไรมากขี้หมานะครับ ก็ไปวิ่งใน stage วิ่งนะเพราะตัวนี้เป็นไหวพริบอ่า อ่ะต่อมานะครับตัวที่เคยแบบโอ้โห คนแม่งอยากได้กันเต็ม เต็มตึมไปหมดเลยนะก็คือมิลิมนะเออเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเอาจริงนะ แม่งโหดกว่าลิมารุอีกอืมจริงๆผมพูดจากใจเลยแม่งโหดกว่าลิมารุอีกนะครับ ด้วยความที่ตัวมันเนี่ยระยะยืนไกลนะครับสามร้อยนะแล้วก็ มี skill ระเบิดดาวมังกรนะครับยกเลิกทักษะอมตะ damage สามพันแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคือโกงมากนะครับ ส่วนอันนี้เนี่ยก็คือเอ่อเรียกว่าไปทางคีมากกว่านะเออ เพิ่มความเสียหายจากค่า critical สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โคตรคีเออแต่ว่าเมื่อก่อนนี่คือเป็นตัวที่ดีมากนะครับต่อมานะครับจากเรื่องเดนมาชินะครับนะ Little Lucky Bell นะครับฝ่ายยาบอลเออ นะครับนะตัวนี้นะครับถือว่าเป็นตัวที่ดีนะครับในสมัยก่อนนะคือสมัยก่อนเนี่ยคือตัวเอ่อ reset นี่หาได้ยากนะครับนะ อาเบลเป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะครับความปรารถนาของวีรบุรุษนะ อ่า buff กลุ่มนะครับเพิ่มพลังโจมตี reset เวลาทักษะอ่าเหมือนเหมือนเอลซ่าเลยนะครับ อันนี้ก็ไฟไฟบอลไฟยาบอลนะ ยกเลิกทักษะมาตะนะครับสร้างความเสียหาย สามพัน นะครับอ่าขอดขวางการฟื้นฟูนะทำให้ศัตรูชะงักนะครับแล้วก็สร้างรังโขนนะเป็นตัวที่ดีนะครับตัวที่ดีดีดี คือเรื่องในเอ่อ เอาจริงในในในตัวเดนมาชิเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวเหมือนมันเหมือนมันจะดีหมดเลยนะเออคือทั้งสี่ตัวเนี่ยที่มีเอ่อ เอ่อชื่ออะไรนะเออ ชื่ออะไรว่าลืมพระเอกเออเบลเบลนะครับริวแล้วก็ ชื่ออะไรนะ เอ่อชื่ออะไรนะ เอลเอล อะไรสักอย่างชื่อเอ่อผมเหลืองครับเออผมเหลืองที่เบลมันชอบอ่ะเออนั่นแหละนะครับนะแล้วก็เวลฟนะครับเออก็เวลเวลที่อยู่ในเอ่อปาร์ตี้เดียวกับเบลนะเออ อ่ะโอเคถ้างั้นเรามาต่อเลยนะครับอ่ะเบล เอ้ยเวลฟนะครับอ่ะช่างตีเหล็กนะครับ อ่ะโอเคนะครับตัวนี้จริงๆคือมันไม่ได้ดีนะครับแต่ว่าความดีของมันเนี่ยคือเลือดมันเยอะนะครับและระยะโจมตีใกล้ นะครับและแถมต่อต้านพายุฝนนะครับถ้าตัวนี้เนี่ยอ่ะเอ้ยเมื่อกี้ลืมพูดถึงเบลนะเบลเนี่ยอ่ะตอนนี้นะครับผมให้อยู่ S นะครับถือว่าดีนะดีมากนะครับส่วนเวลเนี่ยอ่ะผมให้ A นะครับคือ skill เนี่ยมันมันมีอยู่สองอย่างที่ดีนะครับคือมันถึกถึกนะครับแล้วก็อย่างที่สองคือเนี่ยมันต่อต้านพายุฝนนะครับก็ดีตรงนี้แหละไว้ขวาง ขวางนะครับเอออ่ะต่อมานะครับก็จะเป็นอ่ามาจากเรื่อง Attack on Titan นะครับ Rewind นะครับ อ่ะนี่นะครับเออสองพันไม่เต็มเอ้ยไม่เต็มอะไรอ่ะ ไม่ยกเลิกอ่ะ skill นี้ยกเลิกนะครับแต่เป็น damage พิษนะก็แบบ มันก็ยังไงยังไงอยู่นะแต่ถามว่าเป็นตัวที่โหดไหมเป็นตัวที่โหดนะครับเออโหดนะครับทำเป็นเล่นนะแต่ว่ามันแค่ไม่ทะลุอมตะนะครับก็ ตัวนี้อยู่อ่าสำหรับความคิดผมนะผมให้อยู่เอ่อ B แล้วกันนะครับผมไม่อยู่ B นะ อ่ะฮิมาวริชิโร่นะครับโอเคยกเลิกทักษะยกเลิกทักษะอมตะนะครับ ห้ามศัตรูใช้ทักษะนะครับทำให้ศัตรูในพื้นที่อ่าลำนำยวนนะครับแล้วก็ buff นะครับอืมตัวนี้อ่ะ ผมให้เลย ผมให้ S นะผมให้ S นะเพราะว่า คือ skill มันเนี่ยขี้โกงมากนะครับโดยเฉพาะ hyper เนี่ยคือขี้โกงมากเพิ่มแร่ธาตุคือขี้โกงมากนะครับแล้วก็ skill อีก skill นึงก็คือ skill ดวงตาใสซื่อเนี่ยคือโกงนะครับโกงแบบคู่นะครับเลยให้ S ไปเลยนะครับ อ่ะฮิโรชินะครับก็ไม่ต้องถามนะครับตัวฟรีครับเออ นะครับไม่ต้องตอบอะไรเลยนะ อ่ะต่อมานะครับมาจากเรื่องเอ่ออะไรวะ นึกชื่อก่อน นึกชื่อก่อนนะ อ่ากรอบบินสลีเออนะครับอ่าลิซาร์ดแมนนะครับ อ่าเพิ่มพลังชีวิตเพิ่มความเร็วนะครับอ่าสร้างความเสียหายโอ้ความเร็วการโจมตีติดลบหมายความว่าไงวะ มี last attack ครับก็ตัวนี้ก็เป็นตัวไก่ในตู้เออว่างั้นเถอะนะครับ เอาต่อมานะครับเอลิสของเรานะครับเออไม่ต้องถามอะไรเลยนะครับยกเลิกสามมาตาสามพันนะครับ ชะงักย้ายสตูเลนเจอร์เป็นแนวหลังนะครับแล้วก็ฮิวนะครับเป็นการโจมตีเป็นการโจมตีพื้นที่ เพิ่มความเร็วนะครับเออมันไม่ฮิวอ่ะอ่าแล้วก็หยุดตัวปฏิบัติการชั่วคราวนะครับก็ถือว่าอยู่ใน S นะครับเออ อ่ะนัสึนะครับดราก้อนสเลเยอร์อาคีนัสึนะครับอ่ะ เพิ่มความเร็วนะครับอ่าคิดว่าแบบผมคิดว่า skill นี้มันมันมันน่าจะแบบมันน่าจะเป็นอมตะนะมันจะดีมากเลยนะครับนะอ่าเพิ่มความเร็วอันนี้น่าจะเป็นหน้าป้อมเอาจริงนะโคโรโบนน่าน่าจะหน้าป้อมหมดเลยนะครับประมาณนั้นแหละนะครับ ยกทักษะอมตะ สามพันหกร้อย นะครับเออก็ตัวนี้ก็อยู่ในเอ่อ ที เอ นะครับอ่าผมให้ A เร็วนะครับ ด้วยความที่มันวิ่งเร็วเนี่ยแล้วก็ยืนใกล้อยู่นะ ยืนใกล้นะครับยืนใกล้แถมเป็นสายพลังนะครับถือแล้วก็มี damage ด้วยนะก็แบบเหมือนบาวไฟเวอร์ชันสองอะไรเงี้ยเออ ต่อมานะครับลูซี่นะครับอ่าเฟช Fairy Tail เหมือนกันนะเพิ่มพลังอ่าโอเคนะครับตัว ตัวไก่ๆ <laughs> ตัวไก่ๆนะครับแล้วก็แล้วแต่มันก็แล้วแต่ความชอบนั่นแหละนะครับอ่ะต่อมานะครับ ชิลล่านะครับจาก Fire Force นะ เพิ่มความเร็วนะครับอ่า นี่นะครับเออนะครับแม่งคืออะไรรู้ไหมครับมันคือเอเลนครับเออว่างานเถอะ เอเลนที่ชนะทางธาตุนะ อ่ะต่อมาครับทามากินะตัวฟรีไม่ต้องเอาอะไรมากแล้วแหละนะครับนะประมาณนี้นะ อ่ะต่อมาครับลูอินุเอชะนะครับก็น่าจะเป็นเอ่อ โคโลโบใหม่ใช่ไหมเออโคโลโบของ เอ่อจากจากอินุเอชะเหมือนกันนั่นแหละแต่เป็นภาคลูกนะถ้าจำไม่ผิดนะครับนะ สามพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ buff buff ทั้ง cri นะครับอ่ะก็เฉยๆนะครับตัวนี้ อ่ะโคจิโร่ซาสกิโคจิโร่จากเอ่อ ชื่อเรื่องแหละ Record of Ragnarok ใช่นะครับอ่ะสองพันสี่ร้อยนะครับอืม ตัวนี้ก็เฉยๆนะครับเออก็ไม่ได้ดีอะไรมากนะครับอ่ะทอนี้ก็ไม่ต้องถามนะครับเพราะว่ามีตัวฟรีนะ อ่ะหมดแล้วนะครับประมาณนี้นะ จะเห็นได้เลยนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยส่วนใหญ่ธาตุไฟนะแต่นานทีมีแบบตัวดีๆนะครับเออตัวดีๆนะ เนี่ยตั้งแต่เออนัตสึนะครับเอลิสนะ ฮิมาวาริเนี่ยโอ้โหเบลเวลฟนะครับเออมิลิมนะ คิงอย่างนี้นะ อืมนัตซึมิอย่างนี้นะครับ อ่าซากุระอย่างนี้นะครับเอาโอ้โหผมลืมอุลตร้าแมนโอ้จบละชีวิต เอาอุลตร้าแมนซีโร่นะครับอ่านี่ครับประมาณนี้ skill นะครับจบละ แม่งลืมอุลตร้าแมนซีโร่นี่ไงเนี่ย อ่านะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็คิริวนะครับประมาณนี้นะ ตัวหลังก็เริ่มไม่มีแล้วนะครับก็ก็มีแบบเออเซย่าตัวนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ อืมก็ประมาณนี้แหละนะครับนะ ตัวเดือนหน้าเนี่ยผมหวังว่า เดี๋ยวนะ เอ้ยไม่ใช่เพื่อนกดผิด ร้านค้าผิด ก็กดผิดหมดเลยเว้ย ถ้าดูเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าอาจจะต้องเดาหน่อยนะครับว่าเดือนหน้าจะเป็นอะไรก็มาจากเรื่องเออชาแมนคิงนะครับผมรู้สึกว่ามันชาแมนคิงนี่รู้สึกเลยคล้ายๆกับโจโจ้ใช่ไหมเออมันจะมีแบบวิญญาณหรือผีสักอย่างนะครับที่แบบตามติดอยู่เออเป็นเหมือนแบบร่างทรงนะครับเออเรียกว่าร่างทรงแบบนั้นดีกว่าเออน่าจะแบบร่างทรงมากกว่านะครับ ถ้าดูนะครับ ตัวที่มาครั้งแรกเนี่ย ไม่ตัวที่มาครั้งแรก ตัวที่เก่งเนี่ยนัตสึเนี่ยมันเป็นสายพลังใช่ไหมครั้งก่อนก็เป็นเอลิสนะครับและครั้งก่อนเป็นฮิมาวาริ อ่ะนี่นะครับ เออไหวพริบ นะครับว่องไว แล้วก็พลังนะครับ และซึ่งตัวก่อนที่มาเนี่ยก็คือว่องไว ครั้งนี้ก็น่าจะเป็นไม่น่าใช่สายพลังไม่น่าใช่สายพลังพูดเลยนะเพราะถ้าเป็นสายพลังเนี่ยมันอาจจะไปซ้ำกับนัตสึนะครับตัวที่เก่งจากเออโคโรโบก่อนๆนะ เพราะถ้าเป็นสายพลังเนี่ยอืม เออ ผมท้ออ่ะเอาเลยนะเออท้อบอกท้อเลยนะเออตั๋วตั๋วมีอยู่เท่าไหร่เนี่ยมีอยู่แปดสิบสามมันเออจะเนอทำไม เออนะครับโอ้โหท้อเลยบอกเลยผมท้อนะครับอืมก็มาจากเรื่องชาแมนคิงนั่นแหละนะครับน่าจะเป็นเอ่อตัวพระเอกนะครับนะ อ่ะนะครับสำหรับใครคิดเห็นยังไงก็บอกกันด้วยนะครับนะคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละนะครับนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็โคโดโบแล้วนะครับผมน่าจะมาเออลงคลิปตอนเย็นๆนะเพราะว่าไม่ว่างนะไม่ว่างไม่ใช่อะไรผมติดเรียนเออ มันต้องไปเรียนนะครับเออใครหยุดอยู่บ้านวะเออที่จริงก็ไม่อยาก ไม่อยากไปแค่ไม่ได้อยากไปโรงเรียนถามจริงนะครับนะเออแต่ว่ามันก็ต้องไปอยู่ดีแหละนะครับเพื่อการศึกษานะครับเพื่อเราจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่แล้วก็ไปอยู่กับเพื่อนนะครับนะแค่นั้นแหละนะครับนะ แล้วก็อ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับไปเจอคลิปหน้าบ๊ายบายครับผม